นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รัก ตอนที่ยี่สิบเจ็ด ทันขอยอมแพ้ค่ะ ทันขอถอนหมั้น ทันทนเจ็บปวดต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ทันสิตาที่ก้าวเดินลงมาจากข้างบนบ้าน บอกออกมาอย่างรู้สึกเจ็บปวด เธอยกมือไหว้ธนิน สีหน้าของเธอยังแสดงความเจ็บปวดอยู่เลย ทันต้องขอขมาคุณลุงนะคะ ที่ต้องขอถอนหมั้น ทันทนไม่ไหวแล้วค่ะ ทันเจ็บค่ะคุณลุง ทันทนไม่ไหว เธอบอกพร้อมกับสะอื้นออกมา น้ำตาอาบแก้มอย่างหยุดไม่ได้ ทัน ไม่นะ ไม่ได้ พี่ไม่ยอมให้ทันถอนหมั้นเด็ดขาด เขาถลาเข้ามาดึงมือเธอไว้ เขาพยายามจะทวงสิทธิ์ของเขาแต่ทันสิตาสะบัดมือออกจากการดึงมือของเขา อย่ามาใช้อำนาจ อย่ามากดดันทันอีกเลยค่ะ พี่นนท์เองไม่ใช่หรอคะ ที่อยากให้ทันถอนหมั้น นี่ไงคะ ทันยอมแพ้แล้ว ทันสิตาบอกทั้งยังสะอึกสะอื้น ทำให้ธนนท์ใจหาย ทั้งที่ตลอดมาเขาอยากให้เธอถอนหมั้นมาโดยตลอด แต่ใจของเขามันจะขาดร้อนๆ จะให้เธอถอนหมั้นได้ยังไง ในเมื่อเธอเป็นของเขา ความบริสุทธิ์ของเธอก็เป็นของเขา เขาจะต้องรับผิดชอบเธอ ไม่ร้องนะลูกแม่ สิตาทนไม่ไหว เธอไม่อยากเห็นลูกสาวของเธอต้องร้องห่มร้องไห้ เพราะธนนท์อีกต่อไปแล้ว ธนนท์มีแต่ทิฐิ เขาใช้อำนาจมาบีบบังคับลูกสาวของเธอ ทำให้ลูกสาวที่ควรจะมีแต่ความสุขต้องทุกข์ทน หญิงสาวซบใบหน้าหวานลงที่ไหล่ของมารดา สะอึกสะอื้น อย่างอดรนทนไม่ไหว แม้แต่ธนินเอง ก็นึกเศร้าใจและเห็นใจ พ่อครับ ผมไม่ถอนหมั้นนะ ผมจะรับผิดชอบทัน ผม เขาอ้ำอึ้ง เขาอยากจะพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ เขาอยากจะบอกว่าเขารักเธอ แต่เขาไม่ยอมพูดมันออกมา พอกันทีเธอตานนท์ แกทำตัวของแกเองทั้งนั้น กลับบ้านได้แล้ว ธนินหันมาบอกกับลูกชาย ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเห็นรอยช้ำที่ข้อมือและบาดแผลถลอกที่ลูกชายของเขาทำเอาไว้ อีกอย่างท่าทางของทันสิตาที่สะอึกสะอื้นนั่น มันก็ทำให้ท่านรู้ว่าสาวน้อยคนนี้คงเจ็บปวดกับลูกชายของเขามามาก มากถึงกับร้องไห้ไม่ยอมลืมหูลืมตาขนาดนี้ เงินสินสอดทองมั่น ผมยกให้กันแล้วกันคุณธันวา ผมขอโทษด้วยที่ลูกชายของผมทำไม่ดี ธนินยอมในที่สุด ธันวาไม่ได้พูดอะไร ต่างฝ่ายก็ต่างอึดอัดทั้งคู่ เรื่องของเด็กๆจะทำให้ผู้ใหญ่เคืองขุ่นกันไป มันดูไม่ดี ทั้งสองก็ยังคงเป็นเพื่อนที่รักกันเช่นเดิม ผมขอตัวกลับก่อนก็แล้วกัน โถพ่อครับ ธนนท์ยังไม่ยอม สายตาของเขาตัดพ้ออย่างหนัก ดวงตาของเขาว้าวอน ขอร้อง อยากจะขอร้องให้เขามีโอกาสได้พบ ได้พูดคุยกับทันสิตาอีกสักครั้ง ทว่าแม้แต่หน้าของเขาเธอก็ไม่อยากจะมอง ไม่มีแต่กลับบ้านเดี๋ยวนี้ ธนินยื่นคำขาด สุดท้ายเขาก็ต้องยอม เขายกมือไหว้ธันวาและสิตา ทั้งที่ทอดอาลัยทันสิตา ก่อนจะก้มหน้าเดินตามบิดาไปทั้งที่จิตใจยังโหยหาคนที่ยังสะอึกสะอื้นอยู่กับมารดาของหล่อน และเมื่อมาถึงบ้าน ธนินก็พูดกับลูกชายเพียงคำเดียวสั้นๆ ฉันผิดหวังในกุตัวแกมาก ธนินถอนใจออกมาแล้วเดินหายเข้าไปในห้องทำงานของเขาโดยไม่ออกมาฟังคำแก้ตัวอะไรจากธนนท์อีกเลย ธนนท์กลับมาที่คอนโดของเขาอย่างหมดแรง เหล้ามีเท่าไหร่ก็หามาดื่มอย่างคนไร้หนทาง เขาไม่ได้รู้สึกพ่ายแพ้ เขาไม่ได้รู้สึกโกรธ แต่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกผิดพลาด และเขารู้สึกเสียของรักไป อันที่จริงเขาน่าจะดีใจ แต่มันไม่ใช่ เขากำลังหาทางออก ทางที่เขาควรจะทำให้มันถูกต้อง แต่เขาจะทำอย่างไรล่ะ ในเมื่อเขาทำมันพังกับมือของเขาเอง จะหาทางอ้อนวอนอย่างนั้นหรือ จะขอโทษอย่างนั้นหรือ แล้วเขาจะทำมันได้อย่างไร มือหนายกมือกุมขมับ ภาพของทันสิตาที่แสดงความเจ็บปวดยังคงฝังลึก เธอต้องเจ็บปวดเพราะเขามามากแล้ว เขาเองก็เพิ่งจะรู้สึกได้ว่าความเจ็บปวดที่เธอได้รับจากเขา มันเป็นเช่นนี้เอง เขามีแต่จะทำร้ายเธอ แบล็คเลเบอร์ถูกกระดกลงคอ มันแผดเผาคอของเขาตามระดับดีกรี แต่ความแสบร้อนของมันไม่ได้เทียบเท่าความแสบร้อนที่ปะทุอยู่ในใจ น้อยครั้งนักที่เขาจะเห็นทันสิตายิ้ม อันที่จริง ไม่ ไม่เคยเลย เขาเคยเห็นแต่น้ำตาของเธอ เขาบังคับให้เธอเร่าร้อนกับบทเซ็กได้ บังคับให้เธอยินยอมให้ทำตามเขาทุกอย่างได้ แต่เขาแทบจำรอยยิ้มของเธอไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นี่เหรอวะไอ้นนท์ นี่เหรอที่บอกว่ารักของแก แกบังคับเอามาทั้งนั้น ธนนท์กร่นด่าตัวเอง ชนะแล้วได้อะไร ชนะแล้วมันมีความสุขหรือยังไง ทั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งแพ้ อีกฝ่ายหนึ่งทุกข์ เขาดื่มอีก พยายามตามหารอยยิ้มของทันสิตาในห้วงสำนึกของเขา แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ยายเชมเบอะที่สวมแว่นคนนั้น ดีใจทุกครั้งที่เจอเขา แต่เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าของมันเลย เธอยอมลงทุนเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา พี่นนท์ชอบผู้หญิงฮอต ทันก็จะฮอตให้พี่นนท์หันมาชอบทันบ้าง คำพูดนั้นยังก้องอยู่ในหูของเขา มันกลับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาของเขาไป เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของเธอเลย ไม่เคยเลย สมแล้วที่เธอทิ้งเขาไป เขาจึงหัวเราะตัวเอง หัวเราะอย่างเย้ยหยัน สุดท้ายเขาก็รู้สึกเจ็บ มันเจ็บอยู่ลึกๆในใจของเขา มันเจ็บปวด ไม่รู้ว่าธนนท์ดื่มไปมากแค่ไหน มารู้ตัวอีกที เขาก็มานั่งอยู่ที่นี่ ที่ประตูรั้วหน้าบ้านของธันวา ทัน ทัน ออกมาหาพี่สิ ออกมาหาพี่ คนเงา คนเมาพยายามตะโกนโหวกเวก ธันวามองนาฬิกาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ตอนนี้เกือบตีสองแล้ว คุณคะ ใครมาตะโกนน่ะ เสียงยังกับตะนนแน่ สิตาบอกสามี ธันวาถอนหายใจก่อนจะหยิบโทรศัพท์ออกมา แล้วโทรหาธนิน แจ้งข่าวต่อเพื่อน ก่อนที่ข้างบ้านของท่านจะเรียกตำรวจมาลากคอเขาออกไป สิตาออกมาจากห้องจึงได้พบกับทันสิตา เธอนั่งอยู่ที่บันได ฟังเสียงของธนนท์ตะโกนลั่นซอยไปหมด เธอนอนไม่หลับอยู่แล้ว ตั้งแต่เกิดเรื่อง โธ่เยทัน สิตาโผล่เข้ากอดลูก ทันสิตาจึงกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เธอกอดมารดาแล้วสะอื้น ราวกับจะขาดใจ มันรู้แค่ว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงธนินก็มาพาลูกชายกลับ เธอได้ยินเขาโวยวาย สบถด่าคนของเขาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย แต่ธนินก็มาด้วย มาพาลูกชายกลับบ้านได้สำเร็จ และคืนนั้นเธอก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ว่าเธอจะไปจากที่นี่ เธอจะไปให้พ้น ให้ธนนท์เลิกมาก่อกวน และเพื่อให้หัวใจของเธอ ที่บอบช้ำของเธอ ลืมผู้ชายที่ชื่อธนนท์ให้ได้เสียที จบแล้วนะคะ พิศวาสร้อนยายเฉิ่มที่รักเนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ขออภัยที่มีเสียงจิ้งจกนะคะ มันไม่เคยร้อง วันนี้มันนึกยังไงไม่รู้ ร้องขึ้นมา อย่าลืมฟังผู้สนับสนุนให้ตาบ้างนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ